ไอ้ตา
ว่า
ตามที่เขาตกลงวางแบบวางเป็นกันไว้เนาะ เงินดิจิตอลเนี่ยคนหมื่นคนหมื่นเนี่ยไอ้ตาหมื่นผมหมื่นเนาะเขาก็จะกินตาเนี่ยกับคนแก่คนเฒ่า
จัดงาน
จัดงาน อ่าไอ้ตาก็จำได้นะไอ้ตาโฮมซอเนาะ
แน่นอน
อ่า
อืม
ผมไม่โฮมดนตรี
เออ
อ่าแล้วมาเดียวเนี่ยอ่ะนั่งซ้อนั่งซ่องกันหมดเนี่ยลูกหลานตานเต้าไปเดียวเนี่ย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 หน้าเวทีเนี่ยแล้วไหนไหนเครื่องเสียง
รอจ้างซอกะ
ไหนจ้างซอ อ่า
จะเอาวันนี้เลยเนาะ
บาเดียวนี่เลยกะ
เดี๋ยวจัดหื้อมาเลยจ้างซอเนาะ
ห้าม
สิบเยี่ยมสาวเยี่ยมบะเต้าเยี่ยมใบแข็ง
เดี๋ยวไอ้จัดหื้อ ไม่ต้องกลัว เออ
ซีแหลมสาวแหลมบะเต้าแหลมใบเข้า สิบเล่าสาวเล่าบะเต้าเล่าเดือนเกียงสิบ
อันก็
อ่ะ
เสียงสาวเสียงบะเต้าเสียงแมง
อันนี้อย่างคุ้นคุ้น
จ้างซอ
ล้าง
คุ้นคุ้น
สิบจานสาวจานบะเต้าจานเอราวัณสิบวันสาววันบะเต้าวันนี้วันเดียวนะเจ้า
เมียเมีย ก้อยก้อยเด้อจ้างซอเด้อก้อยเด้อระวังตรงเวทีเด้อจ้างซอเด้อ
อืม
สวัสดีเจ้าพวกเราเจ้าภาพทุกท่านนะเจ้า
เนี่ยหันก็
อืม
มาตามแบบฉบับกระเป๋าหิ้วเชิญรับชมรับชมรับฟังเสียงซอได้แล้วนะเจ้า
เออ เออ นั่งดีแม่มัน
อาจารย์
เอออ่าเนี่ยหันก็
เอาลำโพงบินมาหน่อยให้หน่อย
เอาตบมือจังซออ๋อดีๆเด้อแม่มันเด้อ
เออ โอ้โห
จะส่งเงินล้าน
อืม อืม
อืม
ฉี่จ้างมาบ่ค่อยแปลงแต่
เออ จะไปเดือด
อืมอืม
เอามาเหมาะเด้อแม่มันเด้อ
อืม
มือสิบนิ้วกายคิ้วเกษา
มารยาทดีมันก็
ใจดวงวิญญาพ่อแม่สองเจ้า
สุดยอด
ไปอยู่ที่ไหนจากไปเมินเล่ามาหาลูกเต้าคือกินได้
เนี่ยหันก็เนาะมันเอากับซอที่ไหน
อื มมันได้อกได้ใจเนาะ
มันม่วน
มาเอาลูกส่งของหวานมีเนื้อเฮือนตานหลังในบ้านน้อยลูกเต้าเล่นลานแปลงใจจืนเจอ
อีกา เออ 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 อีกาแม่มันอีกา
เข้าท่า
ถึงเวลาบ่มีแล้ว
อ่า
ฮะ
บอก
แม่นะ
เออยังมามีอ่ะมามีอย่างเวลา
เวลามันมีน้อย
เพราะว่าจ้างซอจ้างมาวันเสาร์
เวลามีน้อย เออนี่มันเป็นตามงบ
อ๋อ
จำเป็นใน
จะปีกละ
ลากะลงเอาปีหน้าจ้างซอตัวข้าอย่าได้ลายัน
อีกาสุดยอดแต่แต่
เดี๋ยวไปอีอีกอะได้มันจะลาล่ะ
ลาละกัน
นี้จ้างซอจะได้ลงจาก
อ่า
กำเดียวติดงาน
จะลาล่ะ
ลา
ลามาเสียด้วยเพราะว่าเปิ้นใจให้จ้างซอไปล้างถ้วย
อ๋อ
เฮ้
อ๋ออ๋อ
ย
ลาวันนะเจ้าสวัสดีเจ้า
อ๋อ อ๋อ
อีกา เอาแล้วเอาแล้วม่วนม่วน
ตัวมือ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 อ๋อ
อีกา
อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ้าเจ้าเก่าเจ้าภาพนะเจ้าจ้างซอยจ้างซอก็ขอลาเมื่อบ้านก่อนเนอะ
เออเอาละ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเน็ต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 
ไอ้ตาไอ้ตา
เนี่ย
มันอย่างแม่จิ้มเดียวอ่ะ
โหก็ตามงบเลยกะ
โอ้
โหที่เอาสามหมื่นปลายได้เมื่อกี้ก็บเลิกขี้ตือแล้วกะ
โอ้มินิอีเนาะ
เออชุดมินิไง
อ๋อซอมินิซอมินิเอาเอาเอา
ก็เพราะว่ามันนอกจากจะมีซอซอจบแล้วมันยังจะมีดนตรีนักร้องเหรอไอ้นานว่ายังมาไม่ใช่กะ
แม่เฮาเฮาปากหอมดนตรีหรอ
นั่นกะแล้วไม่ไหนไปเดี๋ยวเนี่ยยังมามาห้องไป
อ๋อบ่ต้องกลัวกำแรกไปติดต่ออยู่สองหมื่นห้าเนาะมันแปลงแล้วมันเกินงบเฮาเนาะก็เอาแบบชุดมินิมินิมา
มินิเหมือนกัน
มินิเหมือนกันมินิเหมือนกัน
นี่แล้ววันนี้นี่มาหรือยัง
มาแล้วมารอหลังเวทีแล้วพร้อมขึ้นเวทีแล้วกะต่อซอเลยเนาะ
ต่อต่อซอได้เลย
อ่านักร้อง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 มาเลยจ้านักร้องจ้ามาเลยมาเลย
มีไหนยังมาหันโอ้โหโอ้หัดนะ
โอ้
อ๋อ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณจ้างมาฟรีนะเจ้าขอได้ที่นะเจ้าขอบคุณทางเจ้าภาพที่ติดต่อมาเลยนะเจ้า
อ๋ออ๋อแล้ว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 กะตัว
เตี้ย
แล้วก็จะเอางานฟรีอ่ะ
เออเนี่ยมาจบเพลงเตื้อ
จบแล้วเจ้า
เออ
เออครับ
ฟรีฟรีฟรี
โอเคเจ้าเจ้าโอ้ย
ไอ้มันสั้นกินดิด
กันนะเสียดายสูตรมันเหงาจ้ะ
<laughs>
เอา
เตี้ย
สูตรจัดงามบอกละไอ้จ๋าบอกละหันละจะไปหันแกของถูกหันละจะไปหันแกของถูกมันเป็นอย่างเอี้ยเออจำไว้วันหน้าเนี่ยเออถ้ากินจะตานทั้งทีอ่ะแล้วไปจี้เข้าใจก็
ว่าไผ่
ฮะ
ว่าไผ่
ว่าเฮาเนี่ย <laughs> จำไว้จำไว้
ไผ่
อ่าเนี่ย
มาได้ว่าไหวละ